ถ้าถามว่าอะไรคืออันตรายที่แท้จริงของวงการโภชนาการ น้ำตาล แป้ง เหล้า บุหรี่เหรอ ผมว่าไม่ใช่ อันตรายที่แท้จริงคือชุดความคิดทัศนคติแบบเดิมๆที่ทำให้วงการโภชนาการบ้านเราเนี่ยมันล้าหลังทำให้ผู้บริโภคคิดอะไรเองไม่เป็น แล้วก็ทำให้เขาตกเป็นเหยื่อ ยุคนี้มันมีแนวทางโภชนาการใหม่ๆที่ดีกว่าของเก่าเยอะ มานี่เลยจะเล่าให้ฟัง วงการโภชนาการที่ดีเนี่ยมันควรทำให้คนมีความรู้เลือกของกินเป็น เพื่อให้เขามีความสุขแล้วก็สุขภาพที่ดีถูกปะซึ่งปลายทางเนี่ยมันควรทำให้คนได้กินของที่ชอบบ่อยๆ โดยที่ยังหุ่นดีสุขภาพดีได้ด้วย แต่ปัญหาคือคนที่เริ่มดูแลโภชนาการเนี่ยมักจะเจอแต่ข้อห้าม มีกฎเหล็กห้ามนั่นห้ามนี่ ต้องลดละเลิกเลี่ยงทำให้เกิดความกลัวทำให้เกิดคำว่าคุมอาหารเพราะเราต้องคุมทุกสิ่งที่เรากินอาหารบางชนิดมันก็ไม่ควรกินเยอะเกินไป แต่สิ่งที่เราควรตั้งคำถามเนี่ยคือวิธีการมากกว่า เพราะการทำให้คนกลัวมันไม่ได้แปลว่าจะได้ผลเสมอไป การทำให้คนกลัวเนี่ยมันก็มีวิธีหลักๆ คือการขู่ให้เห็นถึงอันตราย แล้วก็ขู่ซ้ำๆบ่อยๆ ยัดเข้าไปในสมอง น้ำตาลทำให้เป็นเบาหวาน กินแล้วต้องตัดขา กินเหล้าเยอะๆระวังตายห่าการปลูกฝังความกลัวเพราะความหวังดีเนี่ยมันก็ฟังดูสมเหตุสมผลถูกปะก็ในเมื่อเรารู้ๆกันอยู่ว่ากินน้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันไม่ดี ก็ขู่ๆให้คนกลัวซะให้จบๆ แต่ปัญหาของการใช้ความกลัวเนี่ยคือมันเป็น emotional incentive หรือแรงจูงใจที่ไม่ได้อิงกับเหตุผล ซึ่งเราอาจจะต้องเลือกนะว่าเราจะใช้อารมณ์หรือใช้เหตุผลดีในการศึกษาโภชนาการ ช่องโหว่คืออะไรรู้ปะพฤติกรรมมนุษย์ในระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อารมณ์ความกลัวหรือเหตุผลอย่างเดียวเว้ยนึกภาพง่ายๆนะเราอาจจะกลัวอ้วนแล้วก็ห้ามตัวเองไม่ให้กินอาหารบางอย่างได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่พอเราโหยเหนื่อยเบื่อแล้วก็ตะบะแตกเนี่ยเราก็จะกินเยอะมากๆทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ดีแล้วก็วนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเป็นวงจรอุบาทในฐานะวิทยากรเรื่องโภชนาการเนี่ยทุกครั้งที่ผมถามคนว่าระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำหวานควรดื่มอะไรมากกว่ากันถ้าอยากสุขภาพดีรู้ไหมครับว่าไม่เคยมีใครตอบผิดเลยแสดงว่าพื้นฐานโภชนาการเนี่ยบางทีเรารู้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำไม่ได้เอาจริงๆเนี่ยผมเห็นด้วยกับการลดปริมาณน้ำตาลและสอนให้คนกินอาหารที่สมดุลนะแต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือวิธีการในการรณรงค์และก็ขู่ให้คนกลัวเพราะข้อเสียคือมันจะทำให้คนเกิดความคิดแบบขาวดำเรียกว่า binary thinking การชี้นิ้วบอกว่าน้ำตาลเป็นผู้ร้ายตัวเดียวแล้วมันแย่มันทำให้คนละเลยปัจจัยอื่นและเอาจริงๆอาหารประเภทแป้งทุกชนิดมันก็ย่อยเป็นน้ำตาลดังนั้นน้ำตาลเนี่ยมันไม่ได้แย่ไอ้ที่แย่คือปริมาณน้ำตาลที่คนได้รับโดยที่เขาไม่รู้ตัวต่างหากอีกข้อเสียหนึ่งคือการบอกว่าอะไรบางอย่างมันแย่แบบขาวดำมันทำให้เกิดความเชื่อว่าต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่มันดีมากๆเหมือนมีอาหารฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรมก็เลยเกิดเป็นการเชิดชูอาหารบางชนิดว่ามันดีวิเศษเลิศเลอซึ่งในชีวิตจริงนะไอ้พวก superfood หรือ organic food เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดเสมอไปเพราะโลกของโภชนาการเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะมากเลยที่ส่งผล แนวทางโภชนาการแบบเดิมที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเรียกว่า restrictive approach พูดง่ายๆก็คือการคุมอาหารนั่นแหละต้องมีการลดละเลิกชั่งตวงวัดจำกัดการกินห้ามกินแป้งหลังหกโมงเย็นอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งมันมักจะมาคู่กับการให้เหตุผลบางอย่าง ซึ่งก็ฟังดูดี เช่นการกินแป้งหลังหกโมงเย็นจะเก็บเป็นพลังงานทำให้อ้วน แต่ปัญหาคือการสอนให้คนคิดอย่างเงี้ยมันทำให้เขาละเลยปัจจัยอื่นๆไปด้วย ซึ่งถ้าวิธีนี้มันได้ผลนะป่านนี้ทุกคนก็คงจะมีการกินที่ดีแล้วก็กินอย่างฉลาดกันแล้วสิแต่การที่จะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนพฤติกรรมการกินได้เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆด้วย ก็คือนิสัยและสภาพแวดล้อมต่อให้เราสอนคนให้มีความรู้และกลัวอาหารบางชนิดมากแค่ไหน ถ้าเราไม่ปลูกฝังนิสัยการกินที่ดี และสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยเนี่ยก็ไม่ได้ผล ถ้าวิธีการขู่ให้กลัวและการยัดความรู้อย่างเดียวเนี่ยมันได้ผลจริงนะป่านนี้หมอ เทรนเนอร์และโค้ชทุกคนก็คงจะสุขภาพดีหุ่นดีกันไปหมดแล้ว แต่ความจริงอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ ลองไปดูในโรงอาหารตามโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังเห็นกินในสิ่งที่เขาขู่กันอยู่ดี มันกลายเป็นเรื่องตลกขมขื่นที่เราเห็นคนที่ออกมาห้ามอะไรบางอย่างเนี่ยแต่เขาก็กินของที่เขาห้ามซะเองเพราะเขาเลือกไม่ได้ แล้วจะห้ามไปทำไมวะถ้ายังทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ได้ สาเหตุที่การสักแต่จะขู่แล้วก็ห้ามคนเนี่ยมันไม่ได้ผลนะ มันเป็นเพราะว่าพื้นเพของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คนแต่ละคนเนี่ยเติบโตกันมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ก็เลยทำให้เรามีนิสัยชุดความคิดต่างๆ ไม่เหมือนกันไปด้วย และส่วนใหญ่มนุษย์มักจะมีพฤติกรรมที่กินของที่อยู่ใกล้ๆตัว และสิ่งที่คนรอบๆตัวเขากิน เพราะมันสะดวกและมันไม่ทำให้เขาใช้ชีวิตยุ่งยาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนความรู้ท่วมตัว แต่ก็ยังเอาตัวไม่รอด เพราะเขาไม่ได้ปรับที่นิสัยและไม่ได้ปรับสภาพแวดล้อม ซึ่งการจะปรับนิสัยคนได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากการทำให้โภชนาการกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจ สนุกและที่สำคัญนะอร่อยและก็สะดวกด้วย ไม่ใช่มาขู่ให้กลัวจนเกิดความรู้สึกผิด และพร่ำสอนให้กินแต่ของที่เข้าถึงได้ยาก วิธีการปรับแบบใหม่เนี่ยเรียกว่า behavior intervention มันคือการค่อยๆ ปรับนิสัยจากสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ต้องไปคำนวณหรือว่าไม่ต้องคาดหวังความสมบูรณ์แบบ แต่เลือกจากสิ่งง่ายๆก่อน เช่นการดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น หรือว่าการเลือกซื้อของมีประโยชน์เข้าบ้าน สิ่งนี้คือแนวทางที่ผมสอนมาตลอดในช่อง Fitjunctions อีกข้อหนึ่งที่ต้องรู้คือการจะปรับนิสัยคนได้เนี่ยมันต้องปรับสภาพแวดล้อมด้วย ซึ่งการขู่ให้คนกลัวเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาเชิงระบบได้ตราบใดก็ตามที่ยังมีคนขายน้ำหวานในราคาที่ถูกกว่าโปรตีน และร้านอาหารเนี่ยยังใส่น้ำมันน้ำตาลแฝงในซอสปรุงรสขู่ไปก็เท่านั้น และเอาจริงๆนะผมไม่ได้คิดว่าเราควรจะไปห้าม หรือทำให้คนที่เขาขายของทำมาหากินเนี่ยทำธุรกิจลำบากไม่ต้องไปห้ามผู้ผลิตใส่น้ำตาล หรือไปห้ามร้านอาหารใส่น้ำมันแต่เราควรส่งเสริมให้ธุรกิจที่ขายอาหารที่มันดีต่อสุขภาพเนี่ยให้เขาทำธุรกิจได้ง่ายและก็คล่องขึ้น เพื่อให้เกิดตัวเลือกและคนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย สุดท้ายสิ่งที่สำคัญคือการทำให้ของที่ดีต่อสุขภาพมันอร่อยและค่อยๆ ปลูกฝังให้คนกินของอร่อยแบบมีความรับผิดชอบโตๆกันแล้วขอร้องเถอะครับทำในสิ่งที่ดีต่อตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาขู่